ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ ได้คุยกับพี่น้ำฟ้าแล้วนะครับแกบอกว่ามาถึงไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืนมาถึงตอนเช้าไม่เจอลุงก็เลยน้อยใจนิดนึงเลยร้องไห้ตั้งใจมาหาป้ากับลุงตอนเช้าซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าน้องจักรีอย่าปกป้อง จุดจุดจุด มันอีกเลยนะเป็นห่วง กลับบ้านนะน้องคนต่อมานะครับบอกว่า สงสารคุณน้ำฟ้ามาก คนต่อมานะครับบอกว่าเห็นมี เอฟ ซี บอกว่าหลานสาวทะเลาะกับแฟนเลยโทรหาลุงลุงเลยไปรับสุดท้ายหลานสาวก็ไม่ได้กลับมาด้วยเพราะคืนดีกับแฟนแล้วจริงเท็จแค่ไหนเราก็ไม่รู้นะ คนต่อมานะครับบอกว่าทะเลาะกับแฟนแต่เอาลุงไปยุ่งด้วยทำไมไม่แก้ปัญหาเองนะ รู้สึกไร้สาระมากนะคนต่อมานะครับบอกว่าแล้วคุณน้ำฟ้าน่ะ ที่เขาจะมาเขาก็โทรบอกแล้ว แล้วทำไมน่ะต้องไปทั้งสองคนให้ป้าแตนรอรับที่บ้านก็ได้นะ มันเสียความรู้สึกคนต่อมานะครับบอกว่า จำวันที่พระอาจารย์ทำนายได้ไหมพระอาจารย์บอกคนใกล้ชิดจะทำให้เดือดร้อนนี่คงจะจริง คนต่อมานะครับบอกว่า ไม่แน่ใจนะ ว่าเรื่องจริงไหมแต่อาจจะมีมูลอยู่บ้างน่ะ ลุงถึงได้รีบไป คนต่อมานะครับบอกว่า ต่อให้เป็นเรื่องจริงนะลุงก็ไม่ควรทำแบบนี้ คุณน้ำฟ้าน่ะจะมาหานะเฮ้อคนต่อมานะครับบอกว่า จักรีเอ้ย เอ็งยังไม่เข็ดอีกเหรอ คนต่อมานะครับบอกว่าเฮ้อ ไม่รู้ลุงพลคิดยังไงนะแทนที่จะให้ป้าแตนอยู่บ้านรอ รอรับน้องน้ำฟ้าน่ะ ก็ได้คนนี้น่ะมีบุญคุณยิ่งใหญ่มาก ไม่ควรลืมเขานะเฮ้อกำเครียดเลยคนต่อมานะครับบอกว่า ถึงยังไงก็น่าจะรู้ว่าสิ่งไหนสำคัญกว่านะ พี่น้ำฟ้าแกมาเพื่อช่วยลุงพลไม่ได้มาทำอะไรที่ไม่ดีขนาดลุงพลน่ะจะไปหาหมอปลาพี่น้ำฟ้า รอต้อนรับอย่างดีทุกอย่างใครเป็นพี่น้ำฟ้า จะเสียความรู้สึกขนาดไหนเขามาบ้านเราน่ะเราต้องคอยต้อนรับไม่ใช่ให้เขาช่วยเหลือตัวเองตลอดน่ะมันไม่ใช่อ่ะเป็นอะไรกันหมด คนต่อมานะครับบอกว่าพอแล้ว ถอยแล้วน่ะกับลุงกับป้าไม่เอาแล้วจริงๆนะสงสารพี่น้ำฟ้าแกน่ะ อยู่ข้างๆมาตั้งแต่ฝาบ้านยังไม่มีพอดังหน่อยละรวยหน่อยมีญาติโผล่มาเยอะซะงั้นน่ะ น้องจักรีก็พอได้แล้วนะเสียเวลามามากกับครอบครัวนี้ ตั้งเท่าไหร่ เขาเห็นค่าเราไหมเริ่มจะเกลียดละคนต่อมานะครับบอกว่าเซ็งเป็ดคนต่อมานะครับบอกว่าดูคลิปที่คุณน้ำฟ้านั่งหน้าบ้านลุงเช็ดน้ำตาเห็นแล้วเราบอกตรงๆนะเรา เอฟ ซี ลุงป้ามาตลอดแต่มาหลังๆน่ะอะไรยังไงฟะตูขอดูห่างๆละกันความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้เด็กน้อยอายุแค่เพียงสามขวบต้องมาจบชีวิตลงอย่างน่าอนาถถูกจัดฉากว่าโดนล่วงละเมิดทางเพศน้องชอพอไปขัดผลประโยชน์ใครเหรอ แม้ตายยังไม่มีอาภรณ์ติดกายเลยสักชิ้นซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าที่สำคัญตรบอกว่าไม่มีใครพูดความจริงเกิดอะไรขึ้นกับเด็กน้อยคนนี้ คนถัดมานะครับบอกว่าใช่ ต่างคนต่างโจมตีกัน มันก็แปลกนะพี่น้องที่ถูกกันดีๆอยู่ แยกไปถูกกับน้องอีกคนทั้งๆที่แต่ก่อนนะขัดแย้งกันมาก่อนอันนี้แค่สงสัยนะศึกสายเลือดแต่ เด็กน้อยตาดำๆต้องมารับแทนคนถัดมานะครับบอกว่า ใช่ค่ะหลายๆเรื่องนะยังคาใจคนที่ติดตามคดีมาทั้งประเทศ คนถัดมานะครับบอกว่าการเค้นสอบเพื่อ ให้ได้รับคำสารภาพนั้นตำรวจไทยเก่งอยู่แล้วซึ่งหลายๆคดีเราก็ต้องยอมรับว่าเจอแพะก็มากแต่สำหรับคดีนี้มันพิเศษตรงที่ว่าการตายแทนที่จะเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่และมีชนวนเหตุให้ต้องถูกฆ่าเช่นเหยียบขากันขัดผลประโยชน์หรือชู้สาวแต่นี่กลับ เกิดขึ้นกับเด็กซึ่งไร้เดียงสาไม่รู้อิโหนอิเหน่มีแต่ความบริสุทธิ์คำถามที่ตามมาก็คือทำไมต้องฆ่าเด็ก และเพราะสาเหตุใดจุดนี้ชาวบ้านกกอกและตำรวจที่ทำคดีนี้ ต้องทำความจริงให้ปรากฏให้ได้เราควรต้องรู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะถ้าความจริงไม่ ยั่งยืนประเทศนี้ก็ไม่น่าอยู่อีกต่อไป คนต่อมานะครับบอกว่า คิดคิดคิดได้แล้วค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่า เบื่อนะแต่ติดตามสถานที่จริงก็ไปมาแล้วน่ะเพราะอยากเห็นคนร้ายตัวจริงคนต่อมานะครับบอกว่า คอยเข้าเครื่องอย่างเดียวเลยใครจะเป็นใครจะโดนให้มันเป็นไปตามกรรมนะห่วงลุงเท่านั้นแหละถ้าไม่มีคลิปผู้ใหญ่บ้าน ก็คงไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอีกเหมือนกัน มันทำร้ายกันซึ่งซึ่งหน้าคิดเอาคุกมาให้กันถึงบ้านมันเลวได้ใจจริงๆ ใครที่ไหนพี่น้องกันแท้ๆน่ะ ไอตัวนั้นแหละ ทำท่าให้ดูดีแต่ไม่ใช่เลย ชั่วบรมชั่วเลยล่ะ กำกับการแสดงเองเลย เพราะมันเกลียดลุง เอาเถอะดูกันไป คนต่อมานะครับบอกว่า นรกเขาส่งมาให้เป็นพี่น้องกัน ไอ้คนที่บอกว่าลุงฆ่าน่ะ มันคงไม่เคยติดตามข่าวและสื่ออีกหลายๆแหล่ง มันถึงได้ดักดานด่าอีกฝ่ายหลุดพิรุธ ท้าทาย โกหก ถามนี่ ตอบแบบนี้ อย่างนั้น สงสารผู้เป็นผู้สูญเสีย เออ ใช่มันเป็นผู้สูญเสีย คนต่อมานะครับบอกว่า หนูน้อยเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมไปสู่สุคตินะ คนทำน่ะต้องชดใช้กรรม คนต่อมานะครับบอกว่าสงสารที่สุด ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ว่ากันด้วยเรื่องข้าว ถ้าผู้การนบส่งมาให้จริงๆ แล้วเขียวลบโพสต์ทำไม ต้องมีเรื่องลึกๆระหว่างท่านผู้การและแม่ ผู้สูญเสียเท่านั้นที่รู้ อาจมีส่งมาจริงๆ จะใช่หรือไม่ ต้องมีนักข่าวต่อสายถามท่านผู้การตรงๆเท่านั้น ถ้าจริงส่งมามากมายขนาดนี้ มันก็ผิดปกติเพราะอีกคนทำคดี อีกคนผู้สูญเสีย ไม่ได้สนิทสนมขนาดนั้น สามตัน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กระสอบนะ ไม่ใช่สามกระสอบ ผู้สูญเสียที่ไม่ได้ยากจนเลยด้วยซ้ำ ช่วงก่อนเกิดคดีน่ะ ก็เริ่มลงปลูกข้าวกันแล้ว หลังจากนั้นก็มีรูปเก็บเกี่ยวจากจุดๆๆได้ลงโพสต์ไว้ตั้งหลายกระสอบ หรือต่อให้ไม่ได้ทำนาจริงๆน่ะ เงินบริจาคก็ได้ตั้งเยอะ ใช้ iPhone มีไร่ยาง มีไร่นา มีรถไถ ถ้าท่านช่วยขนาดนี้น่ะ มันแปลกมากๆ ผิดปกติมากจริงๆนะ หากเป็น เอฟ ซี ให้จะไม่แปลกใจเลยนะ แต่ตำรวจให้คดีก็เงียบหาย ตำรวจกับครอบครัวนี้มีอะไรกันน้อ คดีถึงไม่คืบหน้า และทำไมถึงต้องลบคลิปด้วยคะ ใจทั้งสองฝ่ายบริสุทธิ์ก็ไม่จำเป็นต้องลบนะ ดีจังเลยเนาะ ตำรวจไทยใจดีสุดๆน่ะ ช่วยเหลือผู้สูญเสีย กลัวไม่มีข้าวกิน แปลกแท้ๆ ไม่เคยได้ยินได้ฟังกรณีแบบนี้มาว่ะ ท่านผู้การ ท่านเป็นตำรวจน้ำดี ต้องรีบออกมาเคลียร์ อย่าให้ผู้อื่นนำชื่อเสียงของท่านมาแอบอ้าง ทำให้ท่านเสื่อมเสีย มัวหมอง เป็นกำลังใจให้ท่าน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์ มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับ คนแรกบอกว่าอยากรู้มากเลย เคลียร์เลยสา คนต่อมานะครับบอกว่าอยากรู้จังสนิทกันหรือท่านเวทนาถึงได้ข้าวมากมายก่ายกองเยอะจนเปลืองนึกถึงน้องๆที่กินหินดินทรายเลยน่ะและผู้การได้บริจาคข้าวให้ผู้อดอยาก ยากไร้ที่ มีอยู่มากมายในเมืองไทยอีกไหมนะ สงสัยน่ะคงทำทานบ่อยคงไม่ใช่งบหลวงหรอกมั้ง ทำทานน่ะก็คงควักกระเป๋าตัวท่านเองแหละเนาะหิวข้าวเหมือนกันเบย คนทำงานนะครับบอกว่าทำไมมันขยันใช้คำว่าผู้สูญเสีย โคตรตลกน่ะอย่างนี้น่ะถ้าคนอื่นผัวตายลูกตายคนในครอบครัวตายเขาจะเรียกตัวเองว่าอะไรนะคนทำงานนะครับบอกว่าเงียบกันแบบนี้ให้ประชาชนคิดยังไงคะ คนทำงานนะครับบอกว่าไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกกรุณาติดต่อใหม่ภายหลังตูดตูดตูด คนทำงานนะครับบอกว่า ลงชื่อรอฟังจากปาก ผู้การนบ คนทำงานนะครับบอกว่าสื่อไม่กล้าเล่นต่อด้วยคงจะพอกับชาวบ้านที่ปิดปากกันเงียบ